สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ ก็ Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่ ก็ขอให้เป็นปีที่ดี มากๆนะคะ สำหรับชาวราศีมังกรทุกคนในปีนี้เลยนะคะ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดอะไรสมสมหวังตามปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่มีความสุขมากๆเช่นเดียวกันนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะของชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนมกราคมเนาะเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ รบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ หรือว่าคลิกลิงก์ก็ได้ค่ะ อ่าเป็น Line ไอ ดี เดียวกันนะคะ ก็อย่าลืมติดตามช่องใหม่กันด้วยนะคะ เมย์จะแปะลิงก์ช่อง Pick a card เป็นช่องใหม่นะคะ ไว้ข้างล่าง สามารถไปติดตามกันได้นะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มเลยสำหรับความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ Queen of Pentacles เป็นไพ่ของคุณเลยนะคะ Three of Swords The Moon นะคะ แปดดาบ หนึ่งเหรียญ Judgment King of Swords อ่า Knight of Wands Oops Knight of Swords บทสรุป อ่า Two of Pentacles เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้หมดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะได้คุยกันเลยทีเดียวเนาะ ขออนุญาตขยับขึ้นไปนิดนึงนะคะ โอเค Energy ชาวราศีมังกรนะคะ Energy ของคุณที่ขึ้นมานะ บางคนคุณอาจจะยังยึดติดกับคนเก่าๆ สิ่งเก่าๆ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ มันควรจะเป็นปีของการเริ่มต้นใหม่นะคะ เดือนของการเริ่มต้นใหม่นะคะ ที่คุณควรจะมีความสุขได้แล้วนะ มันมีโอกาสนะคะ ที่ในเดือนมกราคมนี้นะคะ คุณจะปลดปล่อยตัวเองนะคะ จาก energy เดิมๆ จากพลังงานเดิมๆ ความเสียใจเดิมๆนะคะ บางคนเป็นเดือนที่คุณกำลังต้องการที่จะโฟกัสกับตัวเอง ความสวยความงามของตัวเองนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายกลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่ามันก็ยังมี energy ที่คุณเองยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่นอนกับความรู้สึกตัวเองนะคะ บางวันก็รู้สึกดี บางวันก็รู้สึกแย่นะคะ นี่คือ energy ที่เมย์ได้จากไพ่นะ โอเคค่ะ ต่อไปเป็น Oracle Card Express your love Recognitions You deserve love มีโอกาสที่จะมีคนเก่านะคะ ที่เคยทำให้คุณเสียใจนะคะ กลับมาขอโอกาสใหม่ๆนะคะ ในเดือน มกรานี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต อีกสักนิดนึง จริงๆแม้ว่าเมย์จะใช้แค่สองสำรับนะคะ แต่ว่า Energy เมย์รู้สึกว่าเมย์ยังอยากใช้สำรับนี้อีกสำรับหนึ่งนะคะ เป็น เป็น Energy นะคะ Energy Oracle Card Anxiety นะคะ แล้วก็ The Gardens and the Gate โอเค เมย์ว่าเดือนนี้ชาวราศีมังกรนะคะ คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณมีความสุขอีกครั้ง หลังจากที่คุณอกหักมาก่อนนะคะ เปิดใจตัวเองนะคะ มีโอกาสจะเป็น offer ดีๆ ความมั่นคงดีๆเข้ามานะคะ คนที่เด่นๆ ราศีที่เด่นๆ หรือมีโอกาสที่จะมาเกี่ยวข้องกับคุณในเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าชาวราศีธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนนะคะ ขึ้นมา โอเค มาเริ่มกันเลย สำหรับคนโสดก่อน เมย์มองว่าคุณน่าจะเพิ่งโสด ปลายปีนะคะ ที่ผ่านมาหรือช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะอยู่ในช่วงของการที่ว่าเพิ่งเลิกลากับใครมานะคะ ดังนั้นในเดือนมกราเนี่ย energy ของคุณก็ยังจะเป็น energy เก่าๆนะคะ ยังมีความคิดมากอยู่ ยังมีความไม่สบายใจอยู่ ยังมีความเสียอกเสียใจที่มันมาจาก ในอดีตที่ผ่านมาอยู่ นะคะ แต่ว่าในเดือนนี้เดือนมกราคมถึงแม้จะยังมี energy นะคะที่หนักหน่วงอยู่ แต่ว่าในเดือนมกรานี้ค่ะตั้งอาจจะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะคะ ช่วงปลายๆเดือนนี้เป็นต้นไป คุณจะรู้สึก enjoy กับชีวิตมากขึ้น enjoy กับตัวเองมากขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคุณนะคะสำหรับ ชาวราศีมังกรที่เป็นคนโสดนะ คนคนนี้ดูมีโอกาสที่จะเป็นคนที่ ไม่มองว่ามีจะเข้ามานะคะ จะเข้ามาสองคนนะคะ มีสองช้อยเข้ามา อีกคนนึง ทั้งสองคนไม่มองว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี passion ในการใช้ชีวิต แต่อย่าเพิ่งคาดหวังกับ กับบุคคลทั้งสองคนนี้มากจนเกินไป เพราะว่ายังเป็น Knight of Wands นะคะ แล้วก็ Knight of Swords คือเขาเองก็อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมี commitment ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าในอนาคตความสัมพันธ์ของคุณกับเขา จะไม่สามารถที่จะพัฒนาเป็นอย่างอื่นได้ แต่แค่ตอนนี้อะค่ะ อย่าเพิ่งคาดหวังกับอะไรใหม่ๆที่เข้ามานะคะ เพราะถึงแม้ว่ามันอาจจะดูดีแค่ไหนก็ตามนะ เพราะว่าไพ่ The Moon ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งความคิดความรู้สึกของคุณ เมย์มองว่าคุณเองมีโอกาสที่จะผิดพลาดหรือการตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดได้ เนื่องจากคุณเองนะคะยังมี ปมเก่าๆ ความเสียใจเก่าๆ ที่มันคลุมเครือในใจอยู่ ระวังในเรื่องของการดึงคนเข้ามานะคะ เพราะว่าเพียงเพราะคุณเหงา ดึงใครเข้ามาเพียงเพราะว่าคุณเองอยากจะรักษาหัวใจตัวเองนะคะ มีโอกาสที่คุณจะเลือกผิดได้ อย่ารีบนะคะ เดือนนี้อย่ารีบ ถึงแม้จะมีโอกาสจะมีคนเข้ามาก็ตาม แต่ใช้เวลาดูกันไปเรื่อยๆ ดีกว่านะคะ โอเค ส่วนคนมีคนคุยนะคะ เมย์มองว่าบางคนคุณอาจจะเลือกที่จะหันหลังเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณเครียดเกินไปแล้ว คุณเครียดมากพอแล้วนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเป็นเป็นปีใหม่อ่ะ คุณควรจะมีความสุขกับตัวเองมากกว่าที่จะมานั่งทุกข์กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ก็มีโอกาสที่คุณอาจจะเจอคนอื่น แล้วก็หันหลังให้กับคนคุยที่คุณคุยอยู่ทุกวันนี้ เมย์มองว่าเป็นเดือนที่ คุณน่าจะโฟกัสกับตัวเองมากกว่านะคะ ความรักอาจจะไม่ได้ชัดเจน อาจจะไม่เด่นขนาดนั้น เป็นเดือนที่คุณจะต้องโฟกัสในเรื่องของการ พัฒนาตัวเอง โฟกัสกับการรักตัวเองให้ได้นะคะ เป็นเดือนที่คุณจะปลดปล่อยตัวเองให้ตัวคุณเองมีความสุขจริงๆ อะไรที่ไม่ใช่ มีโอกาสที่คุณจะหลุดพ้นนะคะ จากสิ่งที่ทำ สิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ จากสิ่งที่ทำให้คุณเครียดได้นะคะ ต่อไปคนมีคู่นะคะ ให้ระวังในเรื่องของการเอาแต่ใจนะคะ ใจร้อน จริงๆแล้วแม่มองว่าความรักของคนทั้งคู่อ่ะ คนทั้งคู่ยังมี passion ต่อกันและกันอยู่ แต่ว่าไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดมากนะคะ พอมีไพ่ anxiety กับไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะ เมย์มอง เมย์ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะมีใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างจะคิดเยอะคิดมากนะคะ ในความสัมพันธ์อยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณอาจจะเคยมีในเรื่องของรักสามเศร้ามาก่อนในอดีตนะคะ ผ่านความเสียใจมาก่อนในอดีต ก็เลยทำให้ ตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณอาจจะยังไม่ได้เลิกกัน อาจจะยังไม่ได้เลิกลานะคะ อาจจะระหองระแหงกัน เหมือนกลับมาแล้วอะค่ะ ถ้าใครสักคนมีปัญหากันในเรื่องของมือที่สาม มีโอกาสที่จะกลับมา ปรับความเข้าใจกัน แต่ว่าคุณเองก็จะยังมีความกังวลอยู่ ความไม่ไว้ใจในคนคนนั้นอยู่นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่มองว่าไม่ใช่เป็นเดือนที่คุณเองจะต้องไปโฟกัสที่คู่ของคุณ เป็นเดือนที่คุณเองจะต้องโฟกัสกับตัวคุณเองว่าอะไรใช่ไม่ใช่ คนคนนี้ตอบโจทย์คุณอยู่ไหม เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีโอกาสที่จะมี offer บางสิ่งบางอย่างเข้ามาที่มันมั่นคงกว่านี้กับสิ่งที่มันเป็นอยู่ ตรงนี้ไพ่ไม่สามารถที่จะตัดสินใจให้คุณได้นะคะ ชาวราศีมังกร คุณเองจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเท่านั้นนะคะ อ่ะ ต่อไปมาดู Oracle Card กันนะคะ Express your love, go ahead and make the romantic gesture นะคะ Recognition someone from your past is returning to your life. You deserve love, you are lovable นะคะ Anxiety นะคะ ความเครียด แล้วก็ the garden and the gate โอเค มันเหมือนคุณยืนอยู่ตรงนี้อะค่ะ ชาวราศีมังกร ไม่ว่าคุณจะสถานะไหนนะ คุณยืนนะคะ อยู่ใน สวนที่มันสวยงาม บางคนคุณอาจจะยึดติด หรือว่าอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง เพราะเพียงเพราะว่าคุณคุ้นคุ้นเคยหรือคุ้นชินกับมัน แต่จริงๆอะค่ะ ถ้าคุณลองเปิดประตูออกไปข้างนอกนะคะ จะมีอะไรที่มันสวยงามกว่าที่คุณมีอยู่ กว่าที่มันเป็นอยู่นะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ จริงๆเขาสนใจที่จะมองไปข้างนอกนะ อาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่สนใจที่จะมองไปข้างนอก แต่มันเหมือนประตูอะค่ะ มันอาจจะเป็นความกลัวของคุณนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มาปิดกั้นคุณไม่ให้คุณไม่กล้าที่จะเปิดประตูตรงนี้ออกไป เพื่อไปเจอสิ่งใหม่ๆเพื่อไปเจออะไรใหม่ๆ บางคนคุณกักขังตัวเองนะคะ ด้วยความคิดของตัวเอง ด้วยความกลัวของตัวเอง บางครั้งสิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ไม่ใช่คนอื่น แต่เป็นตัวคุณเองนะ ชาวราศีมังกรในเดือนนี้ You deserve love you are lovable สำหรับคนโสด หรือว่าคนมีคู่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนณตอนนี้อะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความไม่มีความสุข ไพ่บอกว่าคุณคู่ควรกับความรัก คุณคู่ควรกับรักดีๆนะคะ Express your love your love life go ahead and make the romantic gesture รักใครชอบใครบอกค่ะ มีโอกาสที่อาจจะมีคนเข้ามาสารภาพรักกับคุณในเดือนนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นเนี่ยสองชาวราศีนี้นะคะ เป็น energy ที่ค่อนข้างจะไว อาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นทั้งสองใบอะค่ะ เป็น Knight ที่เป็น energy ค่อนข้างจะไว จะมี action อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าคุณรอให้คนเก่าๆ คนที่เคยมีปัญหาการกลับมาปรับความเข้าใจกัน ก็มีโอกาสที่จะมาปรับความเข้าใจกัน แต่จะไปได้หรือไม่นะคะ คุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ไหม ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะให้โอกาสกันและกันหรือเปล่านะคะสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนมกราคมนะคะ เดี๋ยวเมย์ดู energy ก่อนว่ามีอะไรอีก หลักๆแล้วเมย์มองว่า energy ที่ทำให้คุณรู้สึกขุ่นมัวหรือว่าติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างตอนนี้มันคือความกลัว energy หลักๆที่ที่เมย์ได้จากคุณเลยนะ ชาวราศีมังกร มันคือความกลัวคือความคิดมากนะคะ เหมือนคุณติดอยู่ในคุกหัวใจตัวเอง ติดอยู่ในคุกของความกลัวของตัวเองนะคะ ถ้าคุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านความกลัวของตัวคุณเองได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะโสดมีคนคุยนะคะ หรือว่ามีคู่ ไม่มองว่าคุณมีโอกาสที่จะพบความสุขนะคะ ได้ในอนาคตนะคะ ในเรื่องของความรักนะ โอเค เดี๋ยวมามาอ่าข้อความจากเขาคนนั้นของชาวราศีมังกรนะคะ ว่าเขาคนนั้นของชาวราศีมังกร อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรนะคะ ไพ่ที่ตกลงมานะคะ Can we be together again แล้วก็เป็น recognition ด้วยนะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะมีใครสักคนนะคะ กลับมานะคะ ที่จะขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Forgive me, you deserve better เหมือนเขาบางคนนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเสียใจกับอดีตที่ผ่านมากับพฤติกรรมที่เขาทำกับคุณ เขารู้แล้วค่ะว่าหลังจากนี้นะคะ คุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่านี้นะคะ แล้วเขาก็พร้อมที่จะเป็นคนที่ดีกว่าให้คุณด้วย You are the one for me นะคะ I'm coming to I'm coming toward you นะคะ มีโอกาสที่จะมีใครสักคนหนึ่งกลับมานะ เพราะเขาอยากที่จะกลับมาอยู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะมันนี่คือข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณ เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด เขารู้แล้วว่าเขาเสียใจ แล้วเขาก็ทำให้คุณเสียใจ แล้วก็เสียใจกับพฤติกรรมของเขาในอดีตที่ผ่านมา ที่เขาได้มีการปฏิบัติต่อคุณไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีนะคะ แล้วตอนนี้คนคนนี้เขากำลังจะกลับมานะคะ แล้วมุ่งมั่นเพื่อที่จะเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขารู้สึกว่าคุณคือคนนั้นของเขา You are the one for me นะคะ โอเค ถ้าเลือกที่จะให้โอกาสกันและกันนะคะ ก็เลือกว่าก็ให้มั่นใจว่าความรักครั้งนี้จะดีขึ้นนะคะ คิดบวกเข้าไว้จะทำให้ความสัมพันธ์ความรักของชาวราศีมังกร ในเดือนมกราคมนี้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ ขอให้ไม่มีความ ขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ อ่า เป็นปีหนึ่งปี เป็นปีอีกปีที่ Amazing มากๆสำหรับทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย